มีครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ใน阿拉สกา พวกเขาพึ่งพาการล่าสัตว์และจับปลาเพื่อยังชีพ ยึดถือการแลกเปลี่ยนสิ่งของเป็นหลัก เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อน ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ต้องบอกว่าโอ้แม่เจ้า เก็บไข่เป็ดป่าได้ฟรีๆ จับปลาแซลมอนป่าหนักเป็น10 กิโล เหยียบย่ำไปบนผลไม้ป่าและผักป่าที่เต็มเมือง คนที่รู้ พวกเขามาที่ป่ารกร้างนี้เพื่อสะสมอาหารสำหรับฤดูหนาว คนที่ไม่รู้ยังคิดว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อพักผ่อน ชิปูและแอกเนสแบกขาอันเปลือยเปล่ามา วันนี้พวกเขาจะลอกหนังกวางออก เตะกระดูกออกไป แล้วก็แบ่งเนื้อกวางเป็นชิ้นเล็กๆ ด้วยเพื่อให้สะดวกต่อการกินในภายหลัง ชิปูและแอกเนสพร้อมลูกสาวทั้ง5คนอาศัยอยู่ในนอร์วิก 阿拉สกา ล่าสัตว์และจับปลา การเก็บหาอาหารเป็นวิธีหลักในการหาอาหารของครอบครัวพวกเขา และเนื้อกวางเป็นหนึ่งในอาหารหลักสำหรับฤดูหนาวของครอบครัวพวกเขา อีกไม่กี่วัน ฝูงกวางเรนเดียร์จะผ่านแม่น้ำใกล้ๆ นี้ นี่คือกิจกรรมล่าสัตว์ที่สำคัญที่สุดในฤดูใบไม้ร่วงของพวกเขา เพื่อที่จะเก็บเนื้อได้มากขึ้น พวกเขาเตรียมสร้างห้องเก็บของใหม่ เพื่อแทนที่ห้องเก็บเนื้อเก่าที่ชำรุด อาจต้องใช้ไม้ซุงประมาณ 50-60 ท่อน ชีพพาแอกเนสล่องเรือไปยังจุดที่อยู่ห่างจากตัวเมือง 8 กิโลเมตร ริมฝั่งแม่น้ำมีไม้ซุงวางกระจัดกระจายอยู่มากมาย สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือ เลือกไม้บางส่วนกลับไป ไม้เหล่านี้ไม่เพียงแต่ใช้สร้างห้องเก็บของ แต่ยังสามารถนำไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้านได้อีกด้วย แอกเนสเป็นชาวอินูอิต ทั้งเผ่ายังคงสืบทอดการแลกเปลี่ยนสิ่งของต่อกัน ชีปูโยนไม้ที่รวบรวมได้ลงแม่น้ำโดยตรง แอกเนสมีหน้าที่มัดไม้เข้าด้วยกัน นี่คือวิธีการขนส่งที่มีประสิทธิภาพที่สุดบนผิวน้ำ เมื่อรวบรวมไม้ได้มากพอ ก็สามารถออกเรือกลับบ้านได้แล้ว เมื่อกลับมาถึงฝั่ง ชิปจะใช้ปั๊ม4ตัวเพื่อย้ายกลับบ้าน รวบรวมวัตถุดิบได้เพียงพอแล้ว ก็สามารถเริ่มสร้างบ้านไม้ได้ เขาจะตัดที่ปลายไม้ให้เป็นร่องรูปตัววี แม้จะไม่ใช้ตะปู ห้องเก็บของก็ยังคงแข็งแรงมากต่อไปแค่ตัดไม้แต่ละท่อนให้เป็นรูปทรงแบบนี้ แล้วนำมาวางซ้อนกันเหมือนต่อบล็อก ถึงแม้รูปลักษณ์จะดูหยาบไปหน่อย แต่เมื่อเทียบกับชั้นเก็บของก่อนหน้านี้ก็ดูดีขึ้นมากเลย ชิปวางแผนจะใช้ไม้อัดทำหลังคา เพื่อให้แน่ใจว่าห้องเก็บเนื้อจะไม่เปียกชื้น แต่บ้านของเขาไม่มีวัสดุแบบนี้ แอกเนสจึงต้องไปบ้านเพื่อนบ้านใกล้เคียง เพื่อดูว่าใครมีไม้อัดแบบนี้ หลังจากเดินสำรวจรอบๆ เขาก็พบว่ามีบ้านหนึ่งที่มีจริงๆ อาจจะพูดแล้วคุณรู้สึกโชคร้ายเล็กน้อย ในเมืองนอร์วิก ไม้อัดแบบนี้ราคาต่อแผ่นอยู่ที่ 120 ดอลลาร์สหรัฐ แอกเนสใช้เบนซิน 45 ลิตรในที่สุดเพื่อแลกกับแผ่นวัสดุแบบนี้4แผ่น ส่วนทางด้านชิปได้สร้างโครงสร้างสำหรับเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่ตัดขอบส่วนเกินออก ก็สามารถวางแผ่นไม้สำหรับหลังคาได้ แอกเนสเดินชมรอบๆ และพอใจกับฝีมือของชิปเป็นอย่างมาก ตัดแผ่นไม้ที่แลกมาให้ได้ขนาดที่เหมาะสม แล้วปูไว้บนหลังคา คอกหมูสุดหรูจึงถือกำเนิดขึ้น ส่วนสามเหลี่ยมด้านหน้าด้านหลังจะปิดด้วยแผ่นไม้บางๆ วัสดุที่ใช้สร้างบ้านไม้หลังนี้มีต้นทุนไม่ถึง100 ดอลลาร์ แต่ใช้เวลา2คนสร้างถึง3วันส่วนทางเข้าออกนี่ทำให้ฉันคิดไม่ตกเลย แต่ว่าชิปและแอกเนสดูมีความสุขมาก ตอนนี้ลูกสาวหลายคนก็กลับจากโรงเรียนแล้ว พวกเธอเข้าไปสำรวจห้องเก็บของใหม่ และเล่นกันอย่างสนุกสนาน เช้าวันหนึ่งครอบครัวเฮลสโตนกำลังเตรียมตัวออกไปล่าสัตว์ทุกปีในช่วงเวลานี้กวางเรนเดียร์จะอพยพผ่านแม่น้ำจากต้นน้ำนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการจับพวกมันถ้าช้ากว่านี้ถนนจะเข้าสู่ช่วงเปิดใช้งานซึ่งจะทำให้ไขมันถูกเผาผลาญเนื้อกวางจะกลายเป็นรสชาติที่ไม่ดีถึงขั้นที่แม้แต่สุนัขยังไม่กินสมาชิกในครอบครัวทุกคนในฤดูหนาวจะมีคู่กวางเรนเดียร์5 ตัวครั้งนี้แอกเนสพาลูกสาวทั้ง4คนมาด้วยเหลือไว้เพียงคนเดียวเพื่อเฝ้าบ้านและดูแลผู้สูงอายุและเธอได้แจ้งครูที่โรงเรียนแล้ว ว่าการไม่ไปโรงเรียนในวันจันทร์และวันอังคารคือการออกล่าสัตว์นี่คือทักษะการล่าสัตว์ที่ทุกคนในเผ่าอินูอิตต้องเรียนรู้ดังนั้นโรงเรียนจึงอนุมัติวันหยุดเพื่อให้พวกเขาได้สะสมเนื้อสัตว์สำหรับครอบครัวพายเรือเล็กขึ้นไปตามแม่น้ำบริเวณจุดบรรจบนี้คือสถานที่ที่ครอบครัวของพวกเขามาล่าสัตว์ทุกปีพวกเขากำลังเตรียมตั้งเต็นท์เพื่อใช้ชีวิตและทำอาหารแต่ไม่คาดคิดว่าฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำมีกลุ่มกวางกำลังข้ามแม่น้ำอยู่แล้วแอกเนสรีบเรียกลูกสาวขึ้นเรือเตรียมพร้อมทันทีถือไม้ฟืนพุ่งตรงไปยังจุดที่ฝูงกวางอยู่เป้าหมายในการล่าแน่นอนว่าคือกวางตัวผู้ที่โตเต็มวัยในฝูงจนกระทั่งกวางตัวผู้ถูกไล่ออกจากฝูงแอกเนสเล็งจังหวะเหมาะส่งถั่วลิสงเม็ดหนึ่งไปที่ท้ายทอยของมันกวางเรนเดียร์ตัวนั้นก็ให้ความร่วมมืออย่างดีจับเขากวางมัดไว้ที่ด้านข้างของเรือในกลุ่มกวางเรนเดียร์นี้มีเพียงตัวนี้เท่านั้นที่เหมาะกับการล่าจากนั้นทุกคนก็พากันกลับบ้านพร้อมกับมันต่อไปก็ถึงขั้นตอนการชำแหละเขาใช้มีดเล็กกรีดเปิดท้องของกวางเรนเดียร์จากนั้นรีบทำความสะอาดเครื่องในอย่างรวดเร็วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคืนนี้พวกเขาก็จะได้กินเนื้อกวางสดใหม่เป็นมื้อใหญ่เช้าวันรุ่งขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกที่เฮลสโตนครอบครัวหนึ่งกำลังจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการล่าสัตว์ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำมีฝูงกวางเรนเดียร์กำลังเตรียมข้ามแม่น้ำแอกเนสและลูกสาวบางคนจะใช้ปืนล่าสัตว์ส่วนชิปเตรียมหอกสามง่ามไว้ ว่ากันว่านี่คือจากปืนโมซินหน้ากองรุ่นหนึ่งถอดออกมาแล้วเครื่องมือการล่าสัตว์แบบดั้งเดิมนี้ในระยะใกล้ไม่ได้ด้อยไปกว่าอาวุธปืนเลยพอเห็นกวางเรนเดียร์ลงน้ำกันหมดครอบครัวเฮลสโตนก็เตรียมตัวออกเรือเช่นกันระยะห่างเริ่มใกล้เข้ามาแต่กลับเกิดปัญหากับอาวุธของลูกสาวโชคดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากแอกเนสถึงจะกลับมาเป็นปกติได้จำนวนมากเกินไปจนลูกสาวไม่รู้ว่าจะล่าสัตว์อย่างไรนี่จึงทำให้เขาพลาดครั้งแรกที่จะยิงโดนเป้าหมายชิปกับแอกเนสรีบเข้ามายิงซ้ำสถานการณ์เรียกได้ว่าดุเดือดมากล่าสัตว์บนหัวเรือที่โคลงเคลงแม้แต่แอกเนสผู้ช่ำชองก็ยังมีพลาดบ้างตอนนั้นชิปก็รีบหยิบหอกยาวขึ้นมาเสริมจนกระทั่งเหยื่อหมดแรงขยับตัว นับดูแล้วมีเหยื่อที่ลอยอยู่บนผิวน้ำทั้งหมด6 ตัวตอนนี้ต้องลากพวกมันขึ้นฝั่งกลับมาที่ฝั่งแล้วก่อกองไฟขึ้นทั้งครอบครัวต่างเต็มไปด้วยความสุขจากการเก็บเกี่ยวชนพื้นเมืองสอนลูกหลานตั้งแต่เด็กวิธีเอาตัวรอดบนผืนแผ่นดินนี้บางทีคนนอกอาจมองว่าการล่าสัตว์ของพวกเขาไม่ถูกต้องแต่สำหรับพวกเขานั่นคือวิธีเดียวที่จะผ่านฤดูหนาวไปได้และยังเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาของชนเผ่าโดยแท้สิ่งที่ดูเหมือนกองฟืนเหล่านี้จริงๆแล้วคือกองเขากวางใน阿拉สกาสิ่งเหล่านี้มีค่ามากกว่าก่อนจะมีไม้แต่วันนี้ชิปเตรียมใช้พวกมันเพื่อทำเบ็ดตกปลาแบบดั้งเดิมในขณะนั้นลูกสาวคนหนึ่งขับรถหิมะกลับมาชิปจึงเรียกเขามาทำชุดตกปลาที่เรียกว่าเบ็ดกลิ้งด้วยกันชุดตกปลานี้ใช้สำหรับตกปลาที่ชื่อว่าทาลิกเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งที่อยู่ในตระกูลปลาคอดเนื้อปลาชนิดนี้ถือว่าอร่อยพอสมควรชิปทำตัวอย่างให้ลูกสาวดูเป็นอันดับแรก เบ็ดตกปลาชนิดนี้คล้ายกับทุ่นตกปลาของเรา มีปลายแหลมทั้งสองด้าน ตรงกลางมีร่องสำหรับผูกสายเบ็ด ปลาทาริกมีปากใหญ่คล้ายกับปลาดุก เวลาหากินจะกลืนเหยื่อเข้าไปทั้งคำ เหยื่อชนิดนี้จะติดอยู่ตรงเหงือกปลาทำให้จับปลาได้ หลังจากอธิบายหลักการแล้วก็จะเริ่มลงมือทำ ขั้นตอนการทำไม่ยาก สิ่งเดียวที่ต้องระวังคือรอยเว้าไม่ควรลึกเกินไป ไม่อย่างนั้นตะขออาจหักได้ ทั้งสองคนทำทั้งหมดประมาณ10 อัน ผูกสายเบ็ดเข้ากับแต่ละอัน แล้วตะขอเบ็ดแบบดั้งเดิมของชาวอินูอิตก็เสร็จสมบูรณ์ จากนั้นครอบครัวทั้งหมดก็ออกเดินทางด้วยรถลุยหิมะไปยังแม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาจะตกปลา ตอนนี้ชั้นน้ำแข็งยังไม่หนามาก การออกมาตอนเช้าทำให้เจาะน้ำแข็งง่ายขึ้น เหยื่อตกปลาคือหางปลาที่เหลือจากมื้ออาหาร นำเบ็ดที่ทำเองวางตั้งไว้ข้างใน ลูกสาวแต่ละคนก็มีเบ็ดคนละอัน เริ่มตกปลาบนน้ำแข็ง พยายามตกอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่มีปลาติดเบ็ด พวกเขาจึงต้องทิ้งเบ็ดไว้ที่เดิม ใช้ไม้ค้ำปากหลุมไว้ แล้วค่อยกลับมาตรวจดูพรุ่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น ชีพพาครอบครัวกลับไปที่ริมแม่น้ำ เดินทางไปยังจุดที่ตกปลาเมื่อวาน เมื่อวานพวกเขาวางเบ็ดไว้ทั้งหมด5 จุดต้องเจาะน้ำแข็งอีกครั้งเพื่อดูปลาที่จับได้ เบ็ดแรกที่ยกขึ้นมานั้นเบามาก ยกขึ้นมาก็ไม่มีอะไรน่าประหลาดใจ แต่เหยื่อยังอยู่สามารถวางกลับไปได้อีก ตัวที่สองจับได้แล้ว ทั้งครอบครัวดีใจมาก ชีภูได้พิสูจน์ให้ลูกสาวเห็นด้วยการกระทำจริง ถึงประโยชน์ของเบ็ดตกปลาแบบดั้งเดิมนี้ เมื่อพวกเธอโตขึ้น ก็สามารถถ่ายทอดความรู้นี้ให้ลูกหลานของพวกเธอได้ จากนั้นเบ็ดที่ลูกสาววางไว้ก็ติดปลาอีกตัว ใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้อีก หลุมตกปลาน้ำแข็ง5หลุมมี2หลุมที่ได้ผล โดยรวมถือว่าไม่เลวเลย เบ็ดตกปลาถูกตั้งกลับไปที่เดิม ตอนนี้ถึงเวลากลับไปลิ้มรสความอร่อยแล้ว กลับถึงบ้านแอกเนสก็เริ่มจัดการกับปลาที่จับมา ต้องผ่าปลาออกก่อน ถึงจะเอาเบ็ดออกมาได้ วิธีการกินก็ง่ายๆแค่ต้มเนื้อปลา กินคู่กับขนมปังและเนย พร้อมกับข้าวและผักบางอย่าง ไม่เพียงแต่อาหารสมดุลแต่ยังอร่อยมาก ปริมาณโปรตีนไม่รู้ว่าเป็นกี่เท่าของเนื้อวัวทุกครั้งที่น้ำแข็งปกคลุมและแข็งตัว ครอบครัวเฮลสโตนจะจับปลาขาวที่ว่ายกลับมา ปลาขาวเป็นหนึ่งในแหล่งอาหารฤดูหนาวของพวกเขา โอกาสที่จะจับพวกมันได้ มีเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ชิปกับแอกเนสได้วางตาข่ายจับปลาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แต่หลังจากผ่านไปหนึ่งคืน ตำแหน่งที่วางตาข่ายก็ถูกน้ำแข็งปกคลุมอีกครั้ง ชิปจึงต้องใช้เลื่อยตัดช่องเปิดตาข่ายขึ้นมาใหม่ หลังจากทำความสะอาดน้ำแข็งที่ขอบช่องแล้ว ก็สามารถดึงอวนขึ้นมาได้ เมื่ออวนค่อยๆถูกลากขึ้นมาจากน้ำปลาขาวก็ถูกดึงขึ้นมาทีละตัว ปีนี้ผลผลิตดูเหมือนจะดีกว่าปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด ดูเหมือนว่าจะจับได้ตอนที่ฝูงปลาผ่านมาพอดี อวนนี้จับปลาได้ประมาณ 4-50 ตัว ฝูงปลาพวกนี้มาเร็วไปเร็วเมื่อฝูงปลาเคลื่อนผ่านที่นี่ แหกจะว่างเปล่าไม่มีอะไรติดมา สิ่งที่พวกเขาทำได้ คือพยายามจับปลาให้ได้มากที่สุด ยามพระอาทิตย์ตกดิน แอกเนสกำลังเก็บปลาที่จับได้ในวันนี้ เตรียมตัวกลับบ้าน วันรุ่งขึ้นบริเวณรอบๆยังคงเงียบสงัด ชิปกับแอกเนสกำลังยุ่งอยู่กับการเก็บอวน พวกเขาจะคัดปลาขาวที่ยังเหลืออยู่ออกมา เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้า หรือเก็บไว้กินเอง ปลาขาวแบบนี้ถ้านำไปขาย จะได้ราคาตัวละ 1-2 ดอลลาร์ หรือใช้แลกเปลี่ยนสินค้ากับเพื่อนบ้าน จะมีคุณค่ามากขึ้นเมื่อเก็บอวนนี้เสร็จพื้นดินก็เต็มไปด้วยแสงไฟจากการจับปลา วันนี้เพิ่งเริ่มต้นยังไม่จบง่าย ฮ่าฮ่าอวนจะถูกนำกลับไปวางใหม่ จากนั้นพวกเขาจะไปเก็บอวนอีกผืน การจับปลาบนพื้นน้ำแข็งก็ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป น้ำที่ติดมากับอวน น้ำแข็งใต้เท้าของพวกเขาก็เริ่มบางลงมาก เพื่อความปลอดภัย ทั้งสองคนจึงต้องลากอวนไปยังจุดที่ห่างจากพื้นที่น้ำแข็งเพื่อจับปลา เมื่ออวนใบที่สองใกล้จะถูกดึงขึ้น ปลาที่จับได้บนพื้นนั้นเรียกได้ว่ามากมายมหาศาล ทั้งสองอวนรวมกันจับปลาไวท์ฟิชได้ประมาณ 80 ตัว ในความทรงจำของชิปและแอกเนส พวกเขาจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่ซื้อปลาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะทุกปีพวกเขาเป็นฝ่ายขายปลา ครั้งนี้ชิปตั้งใจเลือกปลาแซลมอนที่เต็มไปด้วยไข่ปลาให้ภรรยา แอกเนสถึงกับร้องฮัมเพลงอย่างมีความสุขทันที พร้อมกับไม่ลืมที่จะกัดชิปไปหนึ่งคำ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่มีวิธีไหนที่สดใหม่กว่านี้อีกแล้วสำหรับชาวอินูอิต ปลาไวท์ฟิชที่มีไข่ปลาคือสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ ตอนนี้ต้องแพ็คปลาทั้งหมดกลับไป ได้ปลามากพอที่จะเต็มเลื่อนหิมะกลับบ้าน ชี้เผาวางปลาบนหิมะหน้าประตูบ้าน ส่วนแอกเนสอยู่ในบ้านใช้โทรศัพท์ความถี่สูง เพื่อประกาศข้อความ เนื้อหาคร่าวๆก็คือ ที่บ้านฉันมีปลาขาวจำนวนมากวางอยู่ข้างนอก อยากแลกกับน้ำมันและอาหารจากร้านค้า โทรศัพท์ความถี่สูงนี้คล้ายกับวิทยุสื่อสารมากกว่าโทรศัพท์ทั่วไป เพื่อนบ้านรอบๆต่างได้ยินเสียง คนที่ต้องการความช่วยเหลือจะนำของมาที่บ้านเพื่อแลกเปลี่ยน นี่คือเพื่อนบ้านที่ถือถุงพลาสติกเดินมาพร้อมกับผลไม้สดหนึ่งถุง ในพื้นที่ที่หนาวจัดผลไม้แบบนี้มีขายเฉพาะในซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้น แอกเนสแลกด้วยปลาขาว2ตัว เขาแลกเปลี่ยนกับปลาแซลมอน1ตัว การแลกเปลี่ยนนี้ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ประโยชน์อยู่ที่ความพึงพอใจของทั้งสองฝ่าย ตอนนั้นเพื่อนบ้านอีกคนที่ขับรถสี่ล้อเล็กนำเอาน้ำมันบางส่วนมาให้ เขาแลกน้ำมัน 22 ลิตรกับปลาขาว4ตัว จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าน้ำมันเหล่านี้ยังมีค่าน้อยกว่าถุงผลไม้เมื่อครู่ ก่อนหน้านี้มีเพื่อนบ้านบางคนเอามันฝรั่ง หัวหอมและผักสดมาแลกเปลี่ยน พวกเขาแลกเป็นปลาขาวที่มีไข่ปลาอยู่ด้วย ที่นี่ปลาขาวเหมือนกับเงินที่ใช้ได้ดี สามารถใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันได้ การจับปลาได้ผลผลิตมหาศาล อาหารค่ำคืนนี้ก็ต้องเป็นปลาขาวอย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่มีคุณค่าทางโภชนาการและอร่อย แต่ยังมีโปรตีนมากกว่าเนื้อวัวหลายสิบเท่า ครอบครัวเฮลสโตนกำลังเพลิดเพลินกับอาหารค่ำอย่างอบอุ่น เมื่อวันและคืนใน阿拉สกาสิ้นสุดลง พระอาทิตย์จะตกดินตอน 3 ทุ่มครึ่ง ชิปและแอกเนสต้องเดินทางไปยังโควาลิกที่อยู่ห่างออกไป 170 กิโลเมตร ใบหน้าเรียว ก่อนออกเดินทางพวกเขาตรวจสอบรถหิมะ พร้อมทั้งพ่นสีขาวบนตัวรถ เพื่อให้เข้าใกล้เหยื่อบนหิมะได้ดียิ่งขึ้น เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วออกเดินทางไปยังจุดหมาย ถ้าโชคดีจะไปถึงก่อนพระอาทิตย์ตก ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็มาถึงโควาลิก โกดังนี้เป็นของพวกเขาที่สร้างขึ้นเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้ว เพียงแต่แผ่นไม้ด้านบนถูกพายุหิมะพัดปลิวไป โชคดีที่ของที่เก็บไว้ข้างในไม่ได้รับความเสียหาย ทั้งสองคนก่อนที่ความมืดจะมาเยือน ก็ได้กางเต็นท์สำหรับค้างคืนเรียบร้อยแล้ว วันต่อมาชีฟออกไปหาไม้ฟืนสำหรับให้ความอบอุ่น ส่วนแอกเนสก็กำลังเจาะน้ำแข็งที่แม่น้ำแก้ปัญหาแหล่งน้ำ เมื่อจัดการกับสิ่งจำเป็นสำหรับการอยู่รอดแล้ว พวกเขาก็สามารถไปล่าสัตว์ได้อย่างสบายใจ กวางเรนเดียร์ แมวน้ำ หมาป่า และสุนัขจิ้งจอกเป็นเป้าหมายการล่าสัตว์ของพวกเขาในครั้งนี้ ในขณะนั้น สุนัขจิ้งจอกแดงตัวหนึ่งปรากฏตัวในสายตาของพวกเขาก่อน แอกเนสรีบขับรถเลื่อนหิมะตามไปทันที แต่ในสถานการณ์แบบนี้ การจะไล่ตามสุนัขจิ้งจอกไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อไม่มีอะไรผิดพลาดความผิดพลาดก็มักจะเกิดขึ้น รถเลื่อนหิมะของเขาพลิกคว่ำอย่างกระทันหัน แอกเนสพยายามยกรถเลื่อนหิมะขึ้นมาและพบว่าอาวุธของเขาไปติดกับแฮนด์รถจนเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุพานท้ายปืนถูกหักออกเป็นสองท่อน นี่คือช่วงที่เซเว่นผู้ขับรถหิมะมาถึงช้า ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีใครบาดเจ็บ ปัญหาที่เหลือก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แอกเนสดึงปืนล่าสัตว์ที่ติดอยู่กับแฮนด์รถออกมา ปืนมอสซิเนแกนกระบอกนี้เป็นที่โปรดปรานของเขา ตอนนี้ลำกล้องปืนงอพานท้ายก็หัก งานล่าสัตว์จึงต้องหยุดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ลากรถหิมะกลับไปที่แคมป์ก่อน กลับไปที่แคมป์ ชี้ผู้โทรหาเพื่อนคนหนึ่งของครอบครัว พอดีเขากำลังจะมาล่าสัตว์แถวนี้ และยังช่วยเอาอาวุธใหม่มาให้ด้วยวันต่อมาเพื่อนก็นำปืนมอสซินนากองมาให้เขาอีกกระบอก ได้ยินว่านี่เป็นของที่นำมาจากบ้านพี่สาวของแอกเนส ถึงแม้รถลุยหิมะจะยังซ่อมไม่ได้ทั้งหมด แต่เราก็มีอาวุธใหม่ อย่างน้อยก็ช่วยให้การล่าสัตว์ดำเนินต่อไปได้ ซิปวางเป้าหมายไว้ที่ระยะ 150 เมตร ปืนมอสซินกันนี้เดิมทีถูกใช้เป็นของสะสม จึงไม่แน่ใจว่าจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่า ความแม่นยำของแต่ละอาวุธก็แตกต่างกันไป แอกเนสยิงติดต่อกัน 4-5 นัด ไกความรู้สึกตอนลั่นไกและความแม่นยำต่างจากปืนกระบอกก่อนของเขา โดยสิ้นเชิง สิ่งนี้ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในแต่ละนัดถึง 30 เซนติเมตร ซึ่งถือว่าคลาดเคลื่อนมาก แต่สำหรับกวางเรนเดียร์ซึ่งเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ ชิปพาแอกเนสออกตามหาฝูงกวาง พวกเขาเห็นเป้าหมายอยู่บนสันเขาไกลออกไป จึงเตรียมเชือกไว้บนเส้นทางที่กวางจะผ่าน ไม่นานนัก ฝูงกวางก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าพวกเขา การล่าสัตว์ด้วยอาวุธที่ไม่คุ้นเคย ถือเป็นความท้าทายไม่น้อยสำหรับแอกเนส แต่เขาก็ยังสามารถสังหารได้ในครั้งเดียว เหยื่อแทบไม่มีท่าทีว่าจะหลบหนี งานที่เหลือจะถูกส่งต่อให้กลุ่มที่ 7 จัดการ พวกเขาจะทิ้งขนและอวัยวะภายในไว้ที่เดิม นกบางชนิดจะเป็นกลุ่มแรกที่มาพบที่นี่ ซึ่งจะดึงดูดสัตว์ขนปุยบางชนิดให้มาหากิน พรุ่งนี้พวกเขาจะกลับมาตรวจสอบที่นี่อีกครั้ง หากมีโอกาส พวกเขาอาจจับสัตว์ขนปุยบางตัวกลับไปด้วย โควาริกที่อุณหภูมิติดลบ 20 องศาเป็นบ้านของกวางเรนเดียร์จำนวนมากในฤดูหนาว และยังเป็นพื้นที่ล่าสัตว์ในฤดูหนาวของนักล่าหลายคน ชิพูและแอกเนสก็เป็นหนึ่งในนั้น วันนี้ลมแรงและมีหิมะตก ไม่เหมาะสำหรับการล่าสัตว์ แต่สามารถไปตั้งกับดักเพื่อจับสัตว์ที่มีขนได้ ล้างกับดักสัตว์ด้วยน้ำร้อนเพื่อกำจัดกลิ่น แล้วสามารถนำมาใช้งานได้ทันที ขี่รถลุยหิมะ มุ่งหน้าไปยังจุดที่เคยวางกับดักในปีก่อน ในพื้นที่หลายสิบกิโลเมตรรอบนี้ ไม่มีแม้แต่เงาของคนให้เห็น ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีใครมาทำลายกับดักของพวกเขา ใช้เศษปลาที่เหลืออยู่เป็นเหยื่อล่อเป้าหมายของการล่าคือสุนัขจิ้งจอกแดง ฝังเศษขนสัตว์บางส่วนไว้ใต้หิมะ ปลอมแปลงให้เหมือนที่นี่เป็นสถานที่ฆ่า หวังว่าสุนัขจิ้งจอกแดงใกล้เคียงจะไม่รู้จักดีชั่ว เส้นขนยาวๆหนึ่งเส้น คือจุดที่ทำเครื่องหมายตำแหน่งกับดัก นอกจากล่าสุนัขจิ้งจอกแล้ว ซากศพก็เป็นเป้าหมายที่พวกเขาจับด้วย เหยื่อล่อของเชอรี่ ใช้ปีกนกสนสดใหม่ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ดังนั้นทั้งสองจึงตัดสินใจแยกกันทำงาน ชิปไปจัดการวางกับดักใหม่ ส่วนแอกเนสไปล่านกสนมาใช้เป็นเหยื่อล่อ แม้ว่ารถเลื่อนหิมะของเขาจะเสียหายเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่หลังจากชิปซ่อมแซมในพื้นที่ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานในระยะสั้นได้อีกครั้ง แม้ว่าการพรางตัวของไก่ฟ้าจะสมบูรณ์แบบ แต่สายตาของนักล่ากลับเฉียบคมกว่า จนพบไก่ฟ้าที่ซ่อนตัวอยู่ในกองเลือดไก่ แอกเนสยกปืนขึ้นเล็งทันที แล้วยิงสองนัดรวดเก็บได้สองตัว คราวนี้ไม่เพียงแต่ได้เหยื่อล่อเพื่อจับเชอรี่ ยังได้เพลิดเพลินกับอาหารมื้อพิเศษอีกด้วย พวกเขานำไก่ฟ้าไปหาคีปูที่กำลังวางกับดักอยู่ นำหัวใจและเนื้อออกไก่ออกจากตัวไก่ ส่วนที่เหลือใช้เป็นเหยื่อล่อ ระหว่างทางกลับบ้าน ทั้งสองคนแวะตรวจสอบกับดักที่ตั้งไว้เมื่อวาน ไม่คาดคิดว่าในเวลาเพียงวันเดียว กับดักจับเสือแดงได้หนึ่งตัว แถมยังเป็นเสือที่ยังมีชีวิตอยู่ แอกเนสทำได้เพียงลงมือ คนก่อนหน้านี้ส่งถั่วลิสงมาให้1เม็ด ดูเหมือนว่าจิ้งจอกตัวนี้เพิ่งถูกจับได้ไม่นาน หนังจิ้งจอกตัวนี้มีราคาประมาณ 150 ดอลลาร์ แต่ถ้านำไปทำเป็นหมวกจะขายได้ในราคาประมาณ 250300 ดอลลาร์ หมวกที่แอกเนสสวมอยู่ทำจากหนังจิ้งจอก แต่เป็นหนังจิ้งจอกเงินเท่านั้น หลังจากถอดหนังสัตว์ออกแล้ว ก็ถึงเวลาต้องกลับแล้ว วันต่อมาชิปออกไปตรวจกับดักตามปกติ แต่ยังไม่ทันเดินไปได้2 กิโล รถหิมะก็ดับเองทันที พยายามสตาร์ทหลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล คลัตช์ก็ไม่ขยับเลย ดูเหมือนปัญหาจะไม่เล็ก ไม่เพลาข้อเหวี่ยงหักก็ปัญหาลูกสูบ โชคดีที่ไม่ไกลจากแคมป์มากยังพอเดินกลับได้ หลังจากอธิบายเหตุผลกับแอกเนส ทั้งสองก็ขับรถหิมะอีกคันไปยังจุดที่รถเสีย ตอนนี้รถหิมะทั้งสองคันมีปัญหา จึงต้องลากกลับไปที่แคมป์ก่อน เพื่อประกอบรถทั้งสองคันให้เป็นคันเดียว รถของแอกเนสชนจนทำให้แฮนด์รถมีปัญหาในการบังคับ เครื่องยนต์ของเจ็ดเกิดปัญหา สุดท้ายจึงเปลี่ยนเครื่องยนต์ที่ดีไปใส่ในรถของแอกเนสจนได้รถที่ใช้งานได้ หลังจากทดลองขับเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีปัญหาก็ผ่านไปอีกหนึ่งวัน วันนี้พวกเขาก็จะออกไปล่าสัตว์อีกครั้ง เดิมทีสภาพอากาศทำให้เสียเวลาไปหลายวันแล้ว เมื่อวานเจอหัวหน้ารถหิมะอีกแล้ว ฤดูใบไม้ผลิที่นี่กำลังจะมาถึงเร็วๆ นี้ต้องจับกวางเรนเดียร์อีกตัวก่อนกลับ เดินไปเดินมาเจอฝูงสัตว์อยู่ตรงหน้า โอกาสที่หาไม่ได้ง่ายๆแบบนี้จะปล่อยไปได้ยังไง แอกเนสยกไม้ฟืนในมือขึ้นทันที ปืนพกถูกเตรียมพร้อมใน3ก้าวแล้วก็ยิงโดนตัวหนึ่งในที่สุด หลังจากยืนยันแล้ว นี่ก็ยังเป็นถนนที่เต็มไปด้วยไขมัน สำหรับทั้งสองคนแล้วนี่คือความสุขที่เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ชิปดูแลเรื่องการจัดการเหยื่อ แอกเนสกลับไปขับรถหิมะมา ทำความสะอาดอวัยวะภายในและแพ็กกลับไปยังค่ายชั่วคราว ในขณะที่วันนี้ยังมีเวลาอยู่ พวกเขาต้องจัดเก็บอุปกรณ์ด้วย เตรียมตัวกลับไปที่นอร์วิก เพราะฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาถึง รอจนกว่าหิมะที่นี่จะละลายหมด พวกเขาจะพาลูกสาว2-3คนมาที่นี่ เพื่อใช้เวลาช่วงฤดูร้อน ครอบครัวเฮลสโตนยังคงยึดถือ วิถีชีวิตกึ่งเร่ร่อน ทุกครั้งที่หิมะละลายจากพื้นดิน พวกเขาจะเดินทางไปยังควาลิกที่อยู่ห่างออกไป170 กิโลเมตรเพื่อออกล่าสัตว์เก็บของป่าและจับปลา ตอนนี้ลูกสาวทั้ง5คนโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว หลายๆเรื่องพวกเธอสามารถช่วยได้ เต็นท์ทีพีแบบดั้งเดิมนี้จะเป็นบ้านของพวกเขาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ในตอนนั้นลูกสาวที่ยืนอยู่บนที่สูงเพื่อเฝ้าดูกำลังตะโกนเรียกแอกเนสเสียงดัง ปรากฏว่าริมแม่น้ำที่ไม่ไกลนักพบร่องรอยของเหยื่อแอกเนสหยิบอาวุธขึ้นมาทันที แล้วออกไปล่าสัตว์ ริมแม่น้ำมีแม่กวางพร้อมลูกอ่อนตามมาด้วยกวางตัวผู้แอกเนสเข้าสู่โหมดเล็งเป้าหมายทันที เพียงยิงนัดเดียวก็ล่ากวางเรนเดียร์ได้สำเร็จ แก้ปัญหาที่ไม่มีเนื้อกินได้พอดี ลูกสาวสองคนลากเลื่อนหิมะกลับมาพร้อมกับสัตว์ที่ล่าได้ สิ่งแรกที่นำออกมาคือกวางงู นี่คือเมนูโปรดของทั้งครอบครัว งานจัดการยังคงเป็นหน้าที่ของภรรยา เธอทำความสะอาดเครื่องในอย่างรวดเร็ว บรรจุลงเลื่อนหิมะแล้วนำกลับไปที่แคมป์ ตอนนี้มีเนื้อกินแล้ว ยังขาดผักอีกหน่อย แอกเนสพาลูกสาวพายเรือมาที่ริมฝั่งแม่น้ำ ที่นี่มีพืชชนิดหนึ่งชื่อมูซู รากของมันมีรสหวานเล็กน้อย คล้ายกับรสชาติของมันฝรั่งดังนั้นบางคนจึงเรียกมันว่ามันฝรั่งเอสกิโม พืชเหล่านี้ยังไม่งอกใบ สารอาหารทั้งหมดสะสมอยู่ที่ราก นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเก็บเกี่ยว ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถเก็บได้เต็มถุง กลับไปที่แคมป์แล้วต้มกับน้ำค้างด้วยไม้สู ทั้งมีประโยชน์และอร่อย โปรตีนมากกว่าเนื้อวัวหลายเท่า ตอนนี้องค์ประกอบ 4 อย่างของการเอาชีวิตรอดในป่าก็ครบแล้ว ที่พักน้ำและไฟก็มีพร้อมแล้ว แปลก พอลและแอกเนสเตรียมพาลูกสาวไปเที่ยว วันนี้พวกเขาวางแผนล่องเรือไปตามแม่น้ำ ตอนนี้ไม่มีนกบินอยู่บนท้องฟ้า แสดงว่ากำลังทำรังหรือฟักไข่ นี่คือกิจกรรมเก็บไข่นกประจำปี จอดเรือที่ฝั่ง ลูกสาวแยกย้ายกันไปทำกิจกรรม เพิ่งขึ้นฝั่งก็ได้ไข่นกนางนวลมา3 ฟอง ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่อุดมสมบูรณ์ แอกเนสบอกลูกสาวว่า ถ้าเจอพุ่มหญ้าที่นูนขึ้นมา และมีขนนกปะปนอยู่ใกล้ๆ นั่นแหละคือรังนก แน่นอน มันอาจจะเป็นรังเป็ดป่าที่มีไข่ เป็ด6 ฟองก็ได้ คู่เป็ดป่าทำงานหนักทั้งวันทั้งคืน แต่สุดท้ายก็กลายเป็นของล่าของนายพราน จับทั้งหมดใส่ถังไม่มีเหลือสักตัว ไข่ดงถือเป็นสิ่งที่ลูกสาวหลายคนชอบทำมากที่สุด ไม่เพียงแต่ได้รสเปรี้ยวหลากหลายจากนก ยังได้ความสนุกจากการหาไข่อีกด้วย ไข่ขาว 5-6 ฟองแบบนี้คือไข่เป็ด ก็มีบางอย่างที่เป็นไข่ห่าน และชนิดที่มีเพียง 3 ฟองในรังสีเขียว ก็คือไข่นกนางนวล งานแบบนี้ครอบครัวเฮลสโตนจะทำในช่วง1 หรือ 2 วันนี้เท่านั้น เพื่อให้ไข่นกนางนวลและไข่ห่านที่ออกมาทีหลัง ยังสามารถฟักได้ตามปกติ ทั้งยังสามารถเก็บเกี่ยวโปรตีนที่ต้องการได้ และจะไม่ส่งผลกระทบต่อจำนวนสัตว์ในพื้นที่นี้ หลังจากวันที่ยุ่งกลับมาที่แคมป์ พวกเขาจะรวบรวมไข่เหล่านี้ไว้ด้วยกัน จำนวนที่คลาสสิกในการจัดหมวดหมู่ วันนี้เก็บได้ทั้งหมด 257 ฟอง ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวที่ดี แอกเนสจะใช้วิธีการในการคัดแยกไข่ที่กินไม่ได้ออกไป ไข่ที่จมลงไปในน้ำคือไข่สดที่กินได้ แต่ถ้าไข่ที่ลอยขึ้นมาอาจเสียหรือฟักเป็นตัวแล้ว ส่วนใหญ่ไข่ที่จมยังสดและกินได้ ไข่ต้มดำที่กินคู่กับเนื้อกวางเรนเดียร์ตากแห้ง คืออาหารเย็นของพวกเขาในวันนี้ เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ครอบครัวเฮลสโตนมานั่งล้อมรอบกองไฟ ใช้ชีวิตแบบพึ่งพาตนเอง ระดับความสุขไม่รู้จะเทียบกับวัวได้แค่ไหน มีแค่อักเนสที่วันเว้นวันจะช่วยเขา ดูแลอาวุธของเขา เพราะเมื่อชิ้นส่วนเหล่านี้สัมผัสน้ำทะเล มันจะขึ้นสนิมได้ง่าย สักครู่นี้เอง ลูกชายคนโตของเขา จอห์นพาลูกสาวมาที่โควาริก เพราะเขาเชี่ยวชาญในการล่าแมวน้ำ ดังนั้นชิปและแอกเนสจึงเรียกเขามาช่วยล่าแมวน้ำ ฤดูหนาวในนอร์วิกยาวนานถึง 8 เดือน และแมวน้ำเป็นแหล่งไขมันหลักของครอบครัวเขา ดังนั้นพวกเขาจะไม่พลาดโอกาสในการล่า โอกาสของแมวน้ำ ลับไม้พายและตรวจสอบฉมวก เมื่อมั่นใจว่าไม่มีปัญหาก็พร้อมออกเดินทาง ซีผูไม่ใช่คนท้องถิ่น ดังนั้นเขาไม่สามารถเข้าร่วมการล่าแมวน้ำได้ มีเพียงแอกเนส และลูกชายคนโตที่พายเรือออกทะเลเพื่อค้นหาเหยื่อหลังจากค้นหาบนผิวน้ำอยู่สักพักเห็นแมวน้ำตัวอ้วนใหญ่ตัวหนึ่งกำลังอาบแดดอย่างสบายใจน่าเสียดายที่เสียงปืนดังขึ้นแต่ยิงไม่โดนเป้าหมายกลับทำให้แมวน้ำมุดลงไปในรูน้ำแข็งแล้วหนีไปวันนี้คงยากที่จะเห็นร่องรอยของพวกมันอีกทั้งสองคนจึงต้องขับเรือกลับไปที่แคมป์เมยเฉิงคิดว่ามีนกตัวเล็กตัวหนึ่งบินผ่านเหนือหัวพวกเขาจอห์นหยิบปืนขึ้นมาและบรรจุกระสุนทันทีเมื่อเขาลั่นไกนกตัวใหญ่ก็ตกลงไปในน้ำฝีมือการยิงปืนนี้สมกับเป็นชนพื้นเมืองจริงๆแม้ว่าตัวเหยื่อจะไม่ใหญ่แต่ก็พอจะทำให้ครอบครัวเขาได้ลิ้มรสบ้างวันรุ่งขึ้นชิปและแอกเนสเตรียมตัวเดินทางไปยังเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าดิลิงเพราะพวกเขาได้สั่งซื้อเครื่องยนต์เรือใหม่เอี่ยมยังมีเรืออีกลำที่กำลังซ่อมอยู่ที่นั่นการเตรียมการเหล่านี้คือเพื่อจับเต่าทะเลแดงในขั้นตอนต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมหลังจากผ่านไป3 ชั่วโมงพวกเขามาถึงเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าดิลินลูกชายคนโตของพวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองนี้ที่นี่หลังจากลงเรือทั้งสองคนรีบไปที่การซ่อมเรือทันทีความคืบหน้าในการซ่อมแซมล่าช้ากว่าที่ทั้งสองคาดหวังไว้มากโชคดีที่มอเตอร์ใหม่ที่สั่งซื้อมาแล้วมาถึงที่นี่ชิปจึงต้องลงมือทำเองเพื่อเร่งความคืบหน้าในการซ่อมเรือเล็กเรือเล็กนี้ได้ติดตั้งกระดูกงูใหม่แล้วท้องเรือได้ทาสารเรซินหนาๆใหม่ต้องขัดให้เรียบก่อนถึงจะทาสีเคลือบชั้นสุดท้ายได้จนกระทั่งวันถัดไปงานนี้ถึงจะเสร็จสิ้นพวกเขาผลักเรือลงน้ำแล้วติดตั้งเครื่องยนต์นอกเรือให้มันชิปและแอกเนสก็มีเรือสำรองอีกลำไว้ใช้งานส่วนเครื่องยนต์นอกเรือลำใหม่ติดตั้งไว้ที่เรือที่พวกเขามาเพราะเรือลำนี้ชิปใช้ในการออกไปเก็บฟืนแรงม้า60 ตัวเพียงพอที่จะรับมือกับลมแรงและคลื่นสูงในทะเลเรือซ่อมเสร็จแล้วและเครื่องยนต์ก็ถูกติดตั้งเรียบร้อยตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องกลับไปที่ควาลิกแล้ววันต่อมาชิปพาลูกสาวมาที่ชายหาดแห่งหนึ่งที่นี่มีไม้จำนวนมากที่ถูกคลื่นทะเลพัดขึ้นมาเหมาะที่สุดสำหรับใช้รมควันปลาต้นไม้ตรงๆเหล่านี้ยังมีประโยชน์อีก เขาวางแผนจะใช้มันสร้างตู้เย็นใต้ดินเพื่อเก็บปลารมควัน แม้ว่างานจับปลายังไม่ได้เริ่มแต่การเตรียมการเหล่านี้ต้องทำให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่จะจับปลาได้อย่างสบายใจในภายหลังวันถัดมาครอบครัวเฮลสโตนเตรียมลงตาข่ายจับปลาชิปขับเรือพาตาข่ายส่วนหนึ่งออกไปกลางแม่น้ำปลาอีกด้านถูกแอกเนสผูกไว้กับก้อนหินริมฝั่งทรัพยากรปลาชนิดใดกันแน่ที่แค่ลงอวนเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถเห็นผลลัพธ์ได้ทันทีแถมยังเป็นปลาแซลมอนชั้นยอดแต่ละตัวหนัก10 กว่ากิโลกรัมเรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งในฝันของนักตกปลาเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวเฮลสโตน การจับปลาแซลมอนที่อพยพกลับมาเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีทรัพยากรปลาแซลมอนชนิดนี้ถือว่ามีคุณค่ามากใน阿拉สกาเพราะเนื้อปลาชนิดนี้ไม่เพียงแค่มีรสชาติอร่อยแต่ยังอุดมไปด้วยไขมันและแร่ธาตุจำนวนมากรวมถึงวิตามินคุณภาพสูงในปริมาณมากโปรตีนในนี้มีมากกว่าของเนื้อวัวหลายเท่ามีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากว่ากันว่าถ้ากินเยอะๆสมองจะทำงานดีขึ้นด้วยปลาถูกดึงขึ้นจากอวนทีละตัว ไม่น่าเชื่อว่าแค่ครึ่งชั่วโมงจับปลาได้ถึง7 ตัว ถ้าคนจากป่าข้างๆรู้เรื่องนี้ ถ้าอยู่คนเดียวแล้วมาเจอแบบนี้คงต้องรีบเผ่นหนีแน่ ตอนนี้มีเนื้อปลาแล้ว แอกเนสพาลูกสาวอีก 2-3 คนมาที่ทุ่งหญ้าเพื่อเก็บผลเบอร์รี่ ผลไม้สีเหลืองชนิดนี้รสชาติอร่อยมาก ที่นี่ในฤดูร้อนกลางวันยาวนานถึง 20 ชั่วโมง แสงแดดเพียงพอ สามารถทำให้พืชเหล่านี้ออกดอกและผลได้ภายใน 2 เดือน เนื้อสัตว์ในฤดูหนาวของครอบครัวเฮลสโตนคือเนื้อกวาง ปลาและอาหารมังสวิรัติส่วนใหญ่อาหารมาจากผลเบอร์รี่เหล่านี้และถ่านเงินแห้ง เมื่อกลับมาที่แคมป์ต้องพิจารณาเรื่องการเก็บรักษาอาหารเหล่านี้ ที่นี่ไม่มีร้านค้า อย่าว่าแต่ตู้แช่แข็งเลย แต่ชาวพื้นเมืองมีวิธีการเก็บรักษาที่เป็นเอกลักษณ์ สร้างตู้เย็นใต้ดินเพื่อใช้ในการเก็บรักษาที่ความลึก 1 เมตรใต้ดิน สามารถรักษาอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ 1-2 องศา เป็นตู้เย็นธรรมชาติจากธรรมชาติใช้เพียงไม้ไม่กี่ชิ้นและแผ่นไม้บางแผ่น ตู้แช่แข็งกลางป่าก็ถือกำเนิดขึ้น วางหญ้าแห้งรอบๆเพื่อทำเป็นชั้นฉนวนของตู้เย็น เนื้อปลาแห้งและผลเบอร์รี่ที่เก็บมา ไข่นกจะถูกเก็บไว้ที่นี่ รอจนกว่าพวกเขาจะนำกลับไปที่นอร์วิก อาหารถูกเก็บรักษาไว้ดีแล้ว ยังต้องนำเนื้อปลาแห้งเหล่านี้ไปไว้ในโรงรมควัน การรมควันช่วยป้องกันไม่ให้แมลงวันวางไข่ในเนื้อปลา พวกเขาก็จะหยิบออกมาสัก 2-3 ตัว เป็นอาหารสำหรับไข่และสเปิร์ม วันถัดไป ครอบครัวเฮลสโตนออกไปเก็บผักป่าด้วยกัน เพื่อที่จะได้กินสลัดผักสด ผักป่าชนิดหนึ่งที่เรียกว่า เห็ดเปรี้ยวคือสิ่งที่พวกเขาจะเก็บในวันนี้ ชื่อของมันมาจากรสชาติที่เปรี้ยวเล็กน้อย การเก็บผักป่าไม่ใช่เรื่องยาก สิ่งเดียวที่ต้องระวังคืออย่าเก็บพืชผิด ไม่อย่างนั้นเบาๆก็อาเจียนและท้องเสีย หนักๆก็อาจถึงขั้นเสียชีวิต ทางลัดของชีวิตอยู่บนเส้นทางกลับบ้าน ครอบครัวเฮลสโตนบังเอิญเจอกลุ่มเป็ดป่าช่วงเวลานี้เป็ดป่ากำลังผลัดขนบินไม่ได้ พวกเขาใช้วิธีล่าสัตว์แบบดั้งเดิมด้วยไม้ วิธีล่าสัตว์แบบนี้ประหยัดกว่าการใช้ปืน และจะไม่เกิดเหตุการณ์ยิงพลาดจนไม่ได้สัตว์ล่า ในเวลาเพียงไม่กี่นาที พื้นดินเต็มไปด้วยสัตว์ล่าที่จับได้ นับจำนวนแล้วได้ทั้งหมด 10 ตัว แพ็คทั้งหมดกลับไปที่แคมป์ สามารถเลือกทำซุปหรือนำมาย่างสดๆ กลับไปที่แคมป์แล้วก่อกองไฟ ถอนขนเป็ดป่าอย่างชำนาญ ตัดขอบที่เกินออก ห่อด้วยฟอยล์ วางบนไฟถ่านย่างโดยตรง รอประมาณ 20 นาที ข้าวขาเป็ดอร่อยๆก็เสร็จสมบูรณ์ ลองชิมสักคำ โปรตีนไม่รู้ว่ามีรสชาติเท่าเนื้อวัว วันรุ่งขึ้นทั้งครอบครัวไปที่ปากแม่น้ำแห่งหนึ่ง ในเวลาปกติที่นี่เคยมีสัญลักษณ์ไว้ชี้ทางให้เรือเล็กที่แล่นผ่าน แต่ตอนนี้สัญลักษณ์นั้นได้หายไปแล้วก่อนจะกลับไปที่นอร์วิก พวกเขาตัดสินใจสร้างประภาคารนำทาง เพื่อช่วยตัวเองและคนอื่นที่ผ่านมาที่นี่ ชิปพาลูกสาว2คนโตมาที่ชายหาดแห่งหนึ่ง ไม้เหล่านี้ถูกคลื่นทะเลพัดขึ้นมา นี่คือวัตถุดิบที่พวกเขาต้องการหา แค่ใช้น้ำมันเล็กน้อย บวกกับแคลอรี่อีกนิดหน่อยก็ได้มาแล้ว เป็นที่รู้กันดีว่าช่างภาพที่ถ่ายทำสารคดีเป็นเหมือนของสิ้นเปลือง สูงค่าช่างภาพสักคน การถ่ายทำแต่ละตอนต้องใช้ช่างภาพไปหลายคนเพียงเพื่อให้ได้ภาพที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ลูกสาว2คนรับหน้าที่เลือกไม้ที่ตรงกว่าส่วนพ่อจะตัดให้ได้ความยาวที่เหมาะสม รีบเก็บไม้ให้เต็มเรือก่อนน้ำลงแล้วกลับบ้าน ขุดหลุมปลูกต้นไม้ นับ 1 2 3 4 5 ใช้เวลาเพียงครึ่งวันเท่านั้น หอคอยเฝ้าระวังในป่าก็สร้างเสร็จแล้ว เขียนทิศทางต่างๆ ลงบนแผ่นไม้ แล้วตอกยึดด้วยตะปูให้แน่น นักล่าที่เดินตามเส้นทางนี้ จะสามารถหาทิศทางกลับบ้านได้ บ้านเฮลสโตน ทุกฤดูร้อนพวกเขาจะมาที่พื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้ ที่นี่ถือเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขาเลยก็ว่าได้ ฤดูหนาวกำลังจะมาถึงอย่างรวดเร็ว พวกเขาก็จะออกเดินทางกลับไปยังนอร์วิก และกลับมาที่นี่อีกครั้งในฤดูร้อนปีหน้าวนไปเช่นนี้ หมุนเวียนสลับกันไป ทุกสิ่งรอบตัวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปคือลูกสาวกำลังเติบโตขึ้นทีละน้อย ส่วนชิปและแอกเนสก็กำลังแก่ตัวลงอย่างช้าๆ